สวัสดีครับพี่น้องก็พบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะวันนี้มันจะเปิดควายสาวเนาะครับเนาะ เอาเพื่อไปกันเสียเวลาครับไปชมกันเลยครับผมเอา ไอ้ตัวนี้เพิ่นจักปีแล้วครับห้อยครับ
ควายตัวนี้ได้สองปีกว่าครับสี่สามปี
สองปีกว่าสี่สามปีเนาะครับเนาะ
ครับผม ได้ฟันคูหนึ่งครับผมสิพร้อมผสมครับ
ได้ฟัน ครับได้ฟันคู่หนึ่งคือว่าเป็นควายแม่สาวเนาะครับเนาะ
ครับสิพร้อมผสมครับ
พร้อมผสมพี่น้อง
ครับผม
ครับผู้ใดครับยาวเนาะ
เงา แข้งขาใหญ่ครับ
ครับผมแข้งขาใหญ่เนาะครับ
เป็นควายสาว
ควายสาว คือถือว่าเสียวไปใส่พอดีๆได้เนาะครับเนาะสายพัฒนาเพิ่น
แม่นครับ สิเป็นสัตว์แล้วล่ะ
ครับ
ครับ
บ่ฮู้บ่ฮู้สายเพิ่นเนาะครับเนาะในห้อยเนาะ
ครับเป็นสายพัฒนาแหละครับผม
เป็นสายพัฒนาเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ปานใดเนาะครับเนาะบ่รู้ว่าแหล่งเพิ่นมาเนาะ
แม่นครับ
ครับผมสายพัฒนาเด้อพี่น้องสิเอาไปเป็น
ครับ
แม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะเพื่อจะได้ อืมครับ นี่อาบน้ำใหม่ๆเนาะครับพี่น้องเด้ออาบน้ำใหม่ๆอาบน้ำใหม่ๆครับ
อาบน้ำ อาบน้ำลอยตัวอันนี้มากัดมาเลยอยากอยู่ยากจักหน่อย
ทรงทรงทรงดินๆเนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อท้ายคอย
ตัวตัวเดียกกัด
โอ้ทรงบ่อยากให้เบิ่งข้างหลังปานใดน้อยเบิ่งข้างหลังแน่นอน
ครับ
เบิ่งข้างเบิ่งหยังนะเนาะ
ครับ
ขอเบิ่งข้างแน่เนาะ
ตัวเดียกตัวยังกัดเพิ่นเพิ่นเลยอยากอยู่ยากจักหน่อย
ขอเบิ่งข้างเธอแหน่จักหน่อยครับผม ทรงดินๆจักหน่อยเนาะ
<laughs>
เพราะว่าแกอาบน้ำมาจะแล้ว <laughs> แข้งขาดีเนาะห้อยเนาะ
ครับแข้งขาดีเง่าครับ
ถือว่าพวกเขารับประกันให้ห้อยรับประกันเต็มที่บ่ต้องห่วงครับ
แม่นครับ
แข้งขาหางดอกบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง สาวพร้อมผสมเนาะครับเนาะ
สาวพร้อมผสม
เอ๊ะมันสูงเท่าไหร่ครับในห้อยนี่
ตัวนี้ร้อยสามสิบสามบวกลบหนึ่งครับผม
ร้อยสามสิบสามบวกลบไว้เนาะครับเนาะ
ว่าบวกลบเส้นหนึ่งครับ
บวกลบเส้นหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบเส้นหนึ่ง
ครับผม ตาเพื่อนก็เป็นนี่มีห้อยแผลจักหน่อยครับตอนเศร้าแล้วครับ
อืมครับผม
ครับพายเพิ่นเบิ่งในทาง
นี่ครับ นี่นะ มันจะมีจุดเนาะ
นี่ครับ
ตาเพิ่นจะมีแผลเล็กน้อย
แต่ว่าเศร้าแล้วครับผม
แต่ว่าเศร้าแล้วเนาะครับเนาะ
อ่าครับผมตกสะเก็ดก็บ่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 เป็นปัญหาครับ
ครับครับ ครับครับ ถือว่าบ่เสียหายเนาะครับเนาะบ่เสียหาย
ครับบ่เสียหายครับ
เอาบอกราคาให้พี่น้องฟังได้ครับ
ตัวนี้บ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้หกหมื่นห้าครับเปิดไว้ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
แม่น
ร้อยสามสิบกว่านี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ
ครับควายสาวครับยังสิพัฒนาได้อีกไกลครับ
เขาจะสูงได้อีกเมื่อเขามีลูกเนาะครับ
ครับ ครับแม่นครับ
อืมครับผมครับ
พัฒนาได้อีกไกล
ราคาก็ต่อรองได้หลายปานใดห้อยหรือว่าจังได
ครับต่อรองได้ครับผมระยะทางเฮากับเบิ้งครับ
<laughs> ราคา ครับครับอืม
มัก ให้เฮาไปส่งหรือว่า สิเสียค่ารถเอาเองจังซี่นะครับ
โอ้มีรับรถรับส่งให้พร้อมถ้าเกิดพี่น้องเนาะพี่น้องผมมีรถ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 ส่งเนาะ
แม่นครับมีรถรับส่งครับ ครับผม
ครับผมแล้วก็มีรถรับส่งให้พร้อมนะครับราคาก็จังมาคุยกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
คุยกันหน้าคอกนะครับ
มากะให้มาชมตัวจริงก่อนก็ได้
ครับก่อนสิซื้อสิหาก็มาเบิ่งตัวจริงเนาะครับเนาะ เอา ผมผมผมขอเบิ่งไอ้อีกตัวงามๆนะครับเนาะผมขอเบิ่งซื่อเนาะตอนเพิ่นเพิ่นขายแล้วนะครับเนาะห้อยเนาะ
ครับ ครับตัวนั้น ปล่อยไปแล้วครับผม
โอ้ตัวนี้เพิ่นปล่อยไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ขอให้ชมซื่อนะครับเนาะชมงามๆซื่อเพิ่นเพิ่นท้องอีหยังครับนี่ครับ
ครับ สร้างอุดร
เพิ่นท้องสร้างอุดรเนาะครับเนาะก็เพิ่นใกล้คลอดไปครับนี่ก็ทรงอ้วนคักแท้เนาะ
บัวครับผมหัวก็ได้ เอาสามรอบครับตรวจท้องแล้ว
เข้าสามรอบตรวจท้องแล้ว โอ้เมียโอ้คือย่างหนีกันเนาะเนาะสิให้เบิ่ง
เดี๋ยวพอกินครับ
<laughs> ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะถือว่าผมเห็นแล้วผมก็ว่าโอ้คืองามแท้ซั่นดอกเลยอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ โอ้ยครับแม่ใหญ่ครับพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นสายใดเนาะครับไอ้เพิ่นเป็นตัวใดเพิ่นเป็นสายใดเนาะ
ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นสายเพชรอุดรแล้วครับ
ตัวนี้ถือว่าเป็นสายเพชรอุดรเนาะครับเนาะสายเจ้าเพชรอุดรสายเพชรอุดรนะครับ นี่พี่น้อง โอ้แม่ใหญ่ครับตัวนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ซาบ่ได้ครับอยู่กับนายฮ้อยเพิ่นบ่ทันโดนครับ นี่แหละครับพี่น้องผมจะบอกพี่น้องว่าให้ฟ้าวมาซื้อเด้อครับเด้อแม่นเพิ่นมาเบิ่งมาหาเพราะว่าเราว่าเอาไว้โดนกะบ่บ่โดนเด้เพราะว่าเอาไว้คราวเดียวก็ไปแล้วครับ
ครับ อยากเข้าคอกแล้วครับ
ไงเอามันค่ำแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
เอาก็บ่ได้รบกวนโดนเพราะว่าเขามันค่ำแล้วให้เขาได้เข้าคอกให้พักผ่อนเนาะ
ตัวนี้ร้อยสี่สองความสูง
ร้อยสี่สิบสองบ่ครับตัวนี้ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นได้ไปทางไหนล่ะครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้ก็ไป อำเภอเพ็ญ
โอ้ถือว่าอ่ายินดีกับพี่น้องทั้งหมดเพื่อเพี้ยนเนาะให้ไปพัฒนาต่อเอาสำหรับมื้อนี้ ต้องขอบคุณนายฮ้อยนะครับเนาะนายฮ้อยชอบนะครับเนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ